คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้พูดถึงค่าเสียหายเบื้องต้นจากพรบไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าค่าเสียหายส่วนเกินจากค่าเสียหายเบื้องต้นของพรบนั้นมีอะไรบ้าง มาฟังกันครับ ค่าเสียหายส่วนที่เกินกว่าค่าเสียหายเบื้องต้น คือค่าเสียหายที่บริษัทประกันภัยจะชดใช้ให้กับผู้ประสบภัย หลังจากที่มีการพิสูจน์ความรับผิดชอบตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว โดยบริษัทที่รับประกันภัยรถที่เป็นฝ่ายผิด จะเป็นฝ่ายรับผิดชอบ จ่ายค่าเสียหายให้แก่ผู้ประสบภัย หรือทายาทของผู้ประสบภัย เมื่อรวมกับค่าเสียหายเบื้องต้นที่ผู้ประสบภัย หรือทายาทของผู้ประสบภัยนั้นได้รับไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ จะต้องไม่เกินวงเงินดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีบาดเจ็บ บริษัทจะจ่ายค่ารักษาสูงสุดไม่เกิน แปดหมื่น บาทต่อคน สอง กรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวร บริษัทจะชดใช้เงินเป็นจำนวน สามแสน บาทต่อคน ข้อ สาม กรณีสูญเสียอวัยวะ บริษัทประกันจะชดใช้เป็นจำนวนเงิน สองแสน ถึง สามแสน บาทต่อคน ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขและอัตราที่กำหนด สี่ กรณีเข้ารักษาตัวในฐานะผู้ป่วยใน บริษัทจะชดเชยเป็นจำนวน สองร้อย บาทต่อวัน เป็นจำนวน ยี่สิบ วัน ดังนั้นวงเงินรับผิดชอบสูงสุดจึงไม่เกิน สามแสนสี่พัน บาทต่อคนนะ ทั้งนี้ความรับผิดชอบต่อครั้งจะต้องไม่เกิน ห้า ล้านบาท นะครับ ในกรณีของรถที่จดทะเบียนไม่เกิน เจ็ด ที่นั่ง และในกรณีของรถที่จดทะเบียนเกิน เจ็ด ที่นั่งนั้นจะมีความรับผิดชอบสูงสุดต่ออุบัติเหตุหนึ่งครั้งนั้นอยู่ที่ สิบ ล้านบาทครับ และผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายผิดนั้นจะได้รับค่าเสียหายเบื้องต้นเท่านั้นครับ มาถึงตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าพรบนั้นนะครับ เบี้ยแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับ แต่ว่าความคุ้มครองสูงสุดเนี่ยเป็นหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็นประกันภาคบังคับนะครับ ซึ่งรถทุกคันนะที่ต่อภาษีนะจะถูกบังคับให้ต่อพรบกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรถทุกคันมีความคุ้มครองทุกคันนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเนาะนะครับ ถ้า เพื่อนๆนั้นลืมต่อประกันภาคสมัครใจนะครับ แล้วไปเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเรา ต่อภาษีอย่างถูกกฎหมายเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อมีคนเจ็บนะครับจากอุบัติเหตุนะ ให้เรานั้นแสดงน้ำใจร่วมกันนะครับ ในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมโลกเดียวกันนะครับ พาคนเจ็บนั้นไปส่งโรงพยาบาลไปหาหมอให้เรียบร้อยครับ และใช้พรบในการรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ทั้งเบื้องต้นทั้งส่วนที่เกินนะครับ และเหมือนเดิมครับ ใครที่สนใจจะซื้อพรบนะครับ ราคาถูกกับ Cool Bump นะครับ โปรโมชั่นนะครับ ราคายังอยู่เหมือนเดิมนะนะครับ รถเก๋งก็ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วก็รถกระบะก็ มีราคาพิเศษให้เหมือนกันนะครับ ใครสนใจก็ทักข้อความนะครับ หรือว่าจะทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่คิดค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะ ปรึกษาฟรีครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ